เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอยู่กันใน Roblox Shoot Wall Simulator ยี่
เย้ทำไมคุณ
โอเค
มีมากกว่าหนูอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ลูกปืนน่ะ
เผล อกดยิงไปเมื่อกี้นิดนึง5รอบ โอเค ภายในเซิร์ฟเนี้ย
โอ้โหไอ้ขี้โกงดูดิ
คุณเคยเล่นไหมว่าเซิร์ฟนี้เล่นยังไง
ไม่รู้
อ่ะ อย่างแรกเห็นไหมมันจะมีปุ่มด้านล่างที่ ด้านล่างหน้าจอว่าปิดการปิดรถไฟอัตโนมัติ
เขาพูด
What
อะไรเหรอ
ก็ดูที่มันเขียนอย่างนี้จริงๆ อ่ะลองกดดู มันจะให้เรามายิงที่เป้าเพื่อเก็บตัว
อ๋อนี่มัน ต้องบอกพี่หรอกน้องพี่มีคนสอนแล้ว
เห็นไหม มันจะให้เรายิงไอตัวเป้าเนี้ย
โอเค
เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนกระสุน
โหยคุณขี้โกงอ่ะ
พอหลังจาก นั้นสักพักหนึ่งค่อยเอามายิงเจ้าตัวกำแพง นี่ไง
อืม
เป็นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอาเอาเอาอ๋อ อะไรอ๋อ
มา
โอเค
ไอ้ปุ่มนี้มันจะมีการกดยิงอัตโนมัติก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งคลิกเอง
นี่ยังไง
โอเค
หนูได้แชมป์อันหนึ่งแล้ว
โอเค พอเรามาถึงจุดสิ้นสุดของการยิงอ่ะ มันจะเป็น
โอ้ย
วินให้เราเก็บนี่ ทางด้านขวาบนก็จะเป็นรูป อะไรนะ
ถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลให้เรา
เอิ่ม
เก็บ ถ้าเราเก็บสะสมครบเราสามารถมาเปิดนี่ เห็นไหม โซนนี้มันจะบอกว่าเราต้องใช้10วินเอ้ย ต้องใช้10วินในการไปโซนถัดไป แล้วก็บริเวณทางด้านนี้รู้สึกจะมีไข่ ที่เป็นไข่สัตว์เลี้ยง1วินกับ5วิน โอเคงั้นลองสุ่ม1วินไว้ก่อน
ได้ไหมโอ้โหคุณได้แมวกระจอกสุดเลย
แมวกระจอกกระจอกอ่ะขอดูหน่อย สเต็ก จะเพิ่มอะไรเอ่ย ความต้องการงานฝีมือเพิ่มคูณ 1.1 โอเค ไป ขอฟาร์มไอ้นี้ก่อน โอเค
โอ้ my god
ได้มา 5 วิน อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ ไอ้ตู้นี้มันเป็นเครื่องรวมสัตว์เลี้ยง ถ้าสมมุติว่าเรามีสัตว์เลี้ยงชนิดเดียวกันเยอะๆ แล้วให้เราเอามารวม มันจะเป็นตัวที่เก่งขึ้น
อ๋อโอเค
มามี5วิน ขอลองไปสุ่มดูหน่อย โอ้
อุ้ยได้กระทิง
ได้กระทิง บริเวณทางด้านซ้ายจะมีแถบปืน โอ้ เราสามารถใช้ไอ้ตัว กระสุนมาซื้อปืนได้
อุ้ยรู้สึกว่าตัวนี้แบบมันฟาร์มแบบไวมาก ดูดิ
ฟาร์มไวขนาดนั้นเลยไง
เออแต่ก็ยังไม่เท่าคุณเลย
โอเค นี่ใช้500จะบวกอะไรมั่งอะไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ไปเดี๋ยวฟาร์ม win ก่อนดีกว่า มา
โอ้ตอนนี้ฉันนำคนแล้ว หนูจะเอาให้ถึง1,000คอยดูซะ นี่ฉันก็ต้องชนะ ชนะ ชนะ แล้วก็ชนะ
โอเค หลังจากเราเก็บเจ้าตัวถ้วยรางวัลให้ครบ10 win แล้วเนี่ย เราสามารถปลดล็อกไปโซนใหม่ได้ ไป
เฮ้ยทำไมคุณยังมีถ้วยรางวัลเยอะกว่าหนูอ่ะ
ไป อ๋อ ในโซนนี้ก็จะเป็นกำแพงอิฐ กับ
ต่อเลยหมั่นไส้
เขาเรียกว่าอะไร เป้ายิงเลเวล2 นี่ไง
ใช่
ต้องยืนใกล้ชิดกันด้วย เพื่อความโรแมนติก
ไม่
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
อ๋อ ในเป้าที่2นี้พอยิง มันเพิ่มทีละ7เลยอะน่าจะเป็นเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราด้วยแหละ สัตว์เลี้ยงตัวนี้คูณ 1.4 โอเค สีเหลืองนี่คือกำแพงอะไรอะกำแพงทองเหรอ
เออ โคตรแข็งเลยแต่ทองมันอ่อนไม่ใช่หรอ
เออ
70 ล้านเลยอ่ะ
75,000ต่างหาก
อ้าวเหรอ
ดูยังไง70 ล้านมีศูนย์แค่3ตัวเอง
อ้าว อ๋อมันทับเหรอนึกว่า เออมองยังไงเนี่ย ตาไม่ดีแล้ว
มาได้ละ ขอลองสุ่มหน่อย สัตว์เลี้ยงในโซนนี้น่าจะดีกว่า แต่อยากได้ 8% เลยอะ เราจะมีดวงกับเขาไหม ลองสิ
ไม่มี
โอ้
ได้ตัวแรกเลยโอ้ยโอ้ my god โอ้คนได้ตัวละ12เลยเหรอ
ใช่เหรอ ได้ 12%
โอ้ยทำไมคนดีจังเลยอ่ะ
คูณ 2.4 โอเค ไปสุ่มสิ
อืม แป๊บนึงหนูกำลังฟาร์มอยู่
คุณก็แค่ไปในโซนแรกแล้วก็ไปตีมา เพราะว่าโซนแรกมันนัดเดียวพังทุกตัวไง
ตีอะไร
ก็ไปยิงกำแพงไง
อ๋อจริงด้วย
มา มี50ถ้วยรางวัล
เฮ้ย
ขอลองสุ่มหน่อย
เฮ้ย ทำไมคนเยอะจัง ไม่ต้อง 50เลยเหรอแป๊บเดียวเองอ่ะ
มา ก่อนที่เราจะไปโซนถัดไป อะไรอ่ะ มหากาพย์ตัวอะไร ไม่มีรูปขึ้นด้วยอ่ะ อ้าว ได้ตัวเดิมอีกแล้ว
โอ้ยนี่มันให้สัตว์เลี้ยงกันได้ไหมอ่ะ
ได้ ไม่พอละโอเค ได้ตัวอะไรมาบ้าง โอ้
มันคือตัวไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ได้ตัว 2หัวมาเฉยเลย
คุณ โคตรเจ๋งอ่ะ
ไหนตัวไหนที่ไม่ได้ใช้บ้างก็เท่ากับว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวหนึ่ง50ถ้วยรางวัลเพื่อปลดล็อกโซนถัดไปโอเค
ไปกันเลย
ไปโลด
ว้า
ดูในโซนถัดโซนนี้สิ
ว โหแล้ว
เป็นโอ้ซูมไข่หนึ่งฟองใช้
ใช้เท่าไหร่
50 win
เหมือนเอาด่านนั้นมาเลยอ่ะ
อ่ะขอลองยิงดูก่อนว่าใช้เวลานานหรือเปล่า
มันเพิ่มตั้ง33
เป็นบล็อกฟาง บล็อกฟางนี่แข็งกว่าบล็อกหินเหรอ
โอ้นั่นดิ
บล็อก snow โอ้แต่ว่าหลังๆนี้เริ่มยิงหลายนัดแล้วนะ นัดละ200,000นะกำแพงละ200,000เลยอะ โอ้บวกทีละ10 win
เออ
ก็ได้อยู่นะแต่ว่าต้องขอเวลาฟาร์มไอตัวนี้ก่อนให้ได้เยอะๆสัก10,000อะเนาะ
อืม
แล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรอะไอ้ข้างๆเรานี่คือเป็นอะไรอะ
เอ้ย เออ มันบ้าปะเนี่ย
กระตุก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  มาตอนนี้มีถ้วยรางวัลผมกับพี่แพรนะครับมีถ้วยรางวัลคนละ100ซึ่งไอ้ตู้เนี้ย มันใช้50ต่อการสุ่ม1ฟอง
ใช่แล้วค่ะนะเพราะฉะนั้น
โอ้โห สุ่มได้แค่ 2ตัวเองอะฟาร์มตั้งนาน
โอเค
โอเค หวังว่า
เอาเลย
<laughs> ดวงเราจะดีพอ เพราะว่าอ๋อโอ้โห
โอ้ย
ไปอีกตัวหนึ่ง
ฉันฟาร์มมาตั้งนานนะอุ้ย
หุยตำนาน
อยู่ได้ตำนานเหรอ
ได้ตัวนี้มาใช่ไหม โอ้ยอย่างนั้นก็ยังมีดวง
ไหนเนี่ยหนูได้
แซนดี้ได้ 12% มา
อันนี้ปะ
ใช่ ได้ตัวเดียวกันเลยอ่ะ <laughs> โอเค
เออ ไอตัวที่มันให้มา damage เยอะกว่าไอตัวนี้อีก
อ่ะกดใส่สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดไปเลย
1 hour later.
มาเร็ว
มา หลังจากฟาร์มมาเนิ่นนาน <laughs> โอ้ย ที่สำคัญคือดูเขาโอ้โห
เขาได้ mythical ค่ะ
สุ่มสัตว์เลี้ยงได้ระดับ mythical คุณผู้ชมขี้โกงมากไป
เออ
โซนนี้ ใช้ โอ้โหฟองละ250เลยเหรอ พระเจ้า
มันก็เท่ากับด่านเมื่อกี้แหละ
<laughs> ไปลองฟาร์มเลยด่านนี้ดูสิ โหจะยิงทีนึงได้นัดละ69เลยนะ
ยูหนูได้87ค่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะขี้โกง โอ้ขี้โกงเลย ลืมดูว่าสัตว์เลี้ยงในโซนนี้มีตัว เท่าไหร่บ้าง ยากสุดอ๋อไอศครีม
มีไอศกรีม
ไอศครีมม็อบไอศครีม ดูโอ โอกาสยากสุดก็คือเท่ากับอนุแหละ 80.33% แต่สุ่มทีละ250นี่ไม่ใช่เล่นๆเลย
ไอศครีม double
โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากฟาร์มมาสักพักหนึ่ง
ใช่
ผมได้เดินกลับมาย้อนกลับมาในโซนแรกสุดเพื่อที่จะเอาตัว สัตว์เลี้ยงนะครับ มารวม ปรากฏว่ามาแวะเจอไอตัวไข่ 1M ตรงนี้ แล้วลองสุ่มดูมันใช้เท่าไหร่นะ 100 win ใช่ไหม
ใช่
ใช้ 100 win แล้วมาลองสุ่มดู ปรากฏว่าตัวต่ำสุดอ่ะคูณ 19
ซึ่ง Legendary ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยทุกคน
ขนาด Legendary หรือว่าระดับ Mythical อ่ะคูณแค่ 5 เองนะ
เออ
แต่ไอ้ตู้เนี้ยมันคูณ 19 อ่ะ แล้วใช้แค่100เดียวอ่ะ และไอ้ตู้นั้นใช้ถึง 250 อ่ะ แล้วเราโง่ฟาร์มไอ้ <laughs> เปิดไข่ฟองนั้นอยู่ตั้งนานอ่ะ
เออ เราโคตรโง่เลย
โอ้โห แล้วคือตอนนี้ พี่แพรนำเราไปไกลแล้วนะครับ
ใช่
<laughs> ขี้โกงอ่ะสุ่ม คือสุ่มได้แต่ระดับ Mythical อยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็ไม่แบ่งเราเลยอ่ะ และคือแถมได้ตัวระดับ Epic จากไอ้ตู้ 1M นี้ไปด้วยอ่ะ แล้วก็เลยลองเอามารวมดูว่า จากปกติตอนแรกมันรวมมันคูณเท่าไหร่
ปกติอันไหนนะดูก่อน ปกติมันคูณอยู่เจ็ด
คูณ 7 ลองดูซิว่าถ้าสมมติเราเอามารวม
เจ็ด
ซึ่งมีโอกาสได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ขอลองดูสิ มันมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะรวมไม่ติดด้วย เข้าออกแล้วก็เดินใหม่สิ
นี่นี่
เนี่ยโอกาส
นี่
60% ลองดูว่าจะได้ไหม
จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม โอ้ย ลุ้นอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้นะครับ
โอ้โห
คือต้องมี 5 ตัวเนี่ยมันถึงจะได้ 100%
ใช่
โอเค
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้พี่แพรก็คือแบบว่ามีแบบตัวแบบฉ่ำมาก งง
โอ้โห จากยิงนัดละเท่าไหร่นะ
อันละ80
นัดละ 80 นัดละ 90 อ่ะ พอใส่สัตว์เลี้ยงนี้ยิงทีนัดละเกือบ 200
แล้วดูของหนู
<laughs> แล้วเราเสียเวลาฟาร์มวันนั้นกันอยู่ทำไมเนี่ย
โอ้
อีกไม่นานก็คงจะเปิดโซนถัดไปได้แล้วแหละ เพราะว่าเรามัวแต่เสียเวลาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันอยู่ <laughs> โอเค แล้วตัดมาอีกทีตอนที่สุ่มสัตว์เลี้ยงได้ เอ้ย เปิดโซนถัดไปได้ โอเค โอเค หลังจากฟาร์มมาแทบตาย สุดท้ายก็ครบสักที <laughs> ไป ปลดล็อกโซนใหม่
แล้วก็จะปลดล็อก ต้นไม้750 วิน
ไหนดูนี่สิ โอ้โห
โอ้ต่อไปต้องเยอะอันนี้คืออะไรอ๋อ
ฟองละ 1,200 พระเจ้า <laughs> ฟาร์มกันตาเหลือกพอดี
เออโคตรเยอะ
อันนี้น่าจะสุดแล้วหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เพื่อไปโซนถัดไป โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับ Roblox Shoot Wall Simulator ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้เล่น World ไหน เซิร์ฟไหนก็คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์ได้ค่ะ
ในใต้ คลิปวิดีโอนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมกับ พี่แพรก็จะไปเล่นให้ดูกัน <laughs> แล้วก็สำหรับคลิปนี้สำหรับ World นี้ แล้วก็เดี๋ยวมันมีการตัว rebirth ด้วย คลิปวิดีโอหน้าเราอาจจะมา
rebirth กัน
rebirth ให้ได้เยอะๆเลยเพื่อที่จะมาไปในโซนถัดไป มันยังมีโซนอีกหลายโซนเลยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ